สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากับ กล่องเต็มจอเลยตัวนี้เป็นกล่องติดรถนะ พอดีใส่ของมา มีอุปกรณ์แล้วทีนี้เราไม่ต้องใส่กระสอบปุ๋ยเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาแล้ว นะฮะ วันนี้เราก็จะมามีของเล่นใหม่มาโชว์ไม่ได้มาโชว์มีของเล่นใหม่มาให้ดูนะ นี่ฮะชิ้นแรก ไปกันแบบไวๆเลยนะอันนี้ค่อนข้างที่จะมีหลายชิ้นหน่อย แก้วน้ำครับกังฟูแพนด้า2อาโป รู้สึกเหมือนจะกาวหลุดด้วยนะเนี่ย น่าจะกระแทกมา ก็ตัวนี้หนูหินอินเตอร์ครับเป็นงานเก่าครับ เป็นงานแก้วน้ำเก่านะของ เมเจอร์ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเมเจอร์หรือ SF แต่ว่า นี่ฮะ อาโปเดี๋ยวเอา กล่องไว้ข้างล่างเดี๋ยวนะ แล้วก็นี่อีกอันหนึ่ง Echo เป็นการ์ตูนไทยฮะแอนิเมชันไทย 3D Echo จิ๋วก้องโลกฮะถ้าใครเกิด ช่วง ปีอะไรดีประมาณยุค 90 นะฮะจะเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นกังฟูแพนด้า2เหมือนกันตัวนี้เป็นแก้วก็จะคู่กันฮะตัวนี้จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าผมตามหาได้มา2ตัว โอ้เสียดายอโปตรงนี้จัง เข้ากาวเขาหลุดนะฮะ นี่ฮะเป็นแก้วที่ได้มา4อันงวดนี้ได้แก้วมา4อัน หนูหินอาโป2ตัวแล้วก็ เอ็กโคครับ เราจะไว้ข้างๆก่อน ต่อไปฮะ วันนี้ได้ขวด มา2อันฮะโออิชิตัวนี้ซ้ำแต่ตัวนามิน่าจะโอ้นามิก็ซ้ำครับได้ซ้ำมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร แล้วก็นี่ครับ ตัว งานฝาแป๊บซี่ แป๊บซี่แมนฮะ3ตัว สวยมาก เก็บมาเป็นคอลเลกชันนะฮะ ก็ได้มาสค์ไรเดอร์มา2ตัวฮะ นี่ฮะมาสค์ไรเดอร์ ตัวนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่แหละ มันคล้ายๆแล้วก็มีตัวนี้ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ ชิป หงายหลังเลือกไม่เอานะ และนี่ครับ สลามจาก Dragon Quest ฮะ ส่วนมากผมจะเก็บงานแบบเขาเรียกอะไรอะถ้าภาษาอันนี้ก็เก็บงานมั่วฮะชอบตัวไหนเก็บตัวนั้น ตัวนี้น่าเลอะเลย นี่ฮะ ผมกำลังประกอบตัวนี้เป็นงานจีนนะเป็นงานจีนของตัว แบบิก เดี๋ยวผมประกอบแป๊บนึง สวยมากครับสนับสนุนให้ซื้องานจริงนะแต่ว่า ซับจางครับ <laughs> ซื้องานจีนมามันหาซื้อง่ายใกล้บ้านด้วยเลยเนาะ เห็นไหม ประมาณนี้ นี่ฮะ สองตัว แล้วตัวนี้เป็นกล่องฮะตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะจะเป็นพวกอะไหล่นะ ไม่ใช่ตัวโมเดลหรือว่า อะไรของแท้ เป็นของแท้พูดผิดไม่ใช่พวกโมเดลหรือว่าพวก figure ที่เป็นชิ้นๆมาครบชิ้นนะตัวนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะไร เนาะบ้านเราเรียกง่ายๆอะไร ตอนนี้เต็มห้องแล้วฮะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นห้องพระนะแต่ว่า เรียบร้อยครับ ยึด เรายึดมาเป็นของเราเรียบร้อย โอ้แพ็คมาดีมาก นี่ฮะ นี่ฮะ ชุดนี้จะเป็นพวกเขาเรียกก้อนน้ำแข็งนะข้างในถุงก็จะเป็นก้อนน้ำแข็งหมดเลยถามว่าก้อนน้ำแข็งสำคัญยังไงในโมเดล1ชิ้นนะครับยกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าตัวนี้เป็น figure ที่เป็นอย่าง ในการตั้งเขาแต่ละตัวฮะบางตัวก็สามารถตั้งได้แต่ถ้าบางตัวไม่มีก้อนน้ำแข็งก็ตั้งไม่ได้พวกนี้จริงๆจะติดมาจากโรงงานอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ เราไม่ชอบเนาะบางคนก็เห็นว่าของตั้งได้เราก็เลยเอาทิ้งอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันสำคัญมากนะผมก็เลยเนี่ยฮะไปเหมาเข้ามาก้อนน้ำแข็ง ถือว่า โอเคนะ คุ้มนะเพราะว่ามันจะช่วยพยุงได้บางตัวจะขายครบๆอ่ะแบบเราจะปล่อยต่อเงี้ยแต่จริงๆผมไม่ปล่อยหรอกแต่ว่าพูดเผื่อไว้ถ้าสมมติปล่อยต่อมีก้อนน้ำแข็งราคามันก็จะอีกแบบนึงไง แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีก้อนมันก็จะถูกลงมา ก็จะตัวนี้ โอ้โหแกะยากมากเลย นี่ฮะ ก็จะเป็นนี่ฮะมีธงโจรสลัดลูฟี่มีน้องคนนี้ คือ จริงๆแล้วน้องก็อาจบางตัวอาจจะมีมาแค่แขนแค่ขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ฮะเราซื้อมาเป็นอะไรเผื่อที่เราแบบเราไปค้นในโกดังมือสองอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเฮ้ยตัวนี้เรามีนะเราก็กลับมาประกอบที่บ้านมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่า มันได้เล่นไปกับมันฮะ ได้มี story ไปกับมันได้มี story ไปกับมันแล้วจะทำให้เราแบบ รักของเล่นชิ้นนี้มากขึ้น นะฮะ นี่ฮะแล้วก็จะเป็นพวกกาชาปองตัวนี้4ตัวก็จะเป็นงานเดียวกับพวก แบบิกพวกนี้นะเป็นงานเดียวกัน ก็ไม่น่าจะได้แกะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นต่อยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ